บาร์เซโลนา สโมสรแชมป์ลาลีกาสเปน ประกาศยืนยันขยายสัญญากับฮานซี่ฟลิค ผู้จัดการทีมชาวเยอรมัน ออกไปจนถึงเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังเจ้าตัวทำผลงานได้น่าประทับใจด้วยการพาทีมคว้าแชมป์ได้ถึง สาม รายการ เทรนเนอร์วัย หกสิบ ปี เข้ามาคุมบาร์เซโลนาเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา พร้อมเซ็นสัญญา สอง ปี โดยหลังจากพาพลพรรคเจ้าบุญทุ่มคว้าแชมป์ลาลีกา โกปาเดลเรย์และซูเปอร์คัพสเปนได้ นั้นก็ทำให้บอร์ดบริหารสโมสรตบรางวัลด้วยการขยายสัญญาเพิ่มไปอีกหนึ่งปี บาร์เซโลนาแถลงการว่าฮานซี่ฟลิคทำให้แฟนบอลบาร์ซ่ามีความสุขในฤดูกาลแรกของเขาด้วยเหตุผลหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อมั่นที่เขามีต่อทีม การคัมแบ็กครั้งยิ่งใหญ่ถ้วยรางวัล และความตื่นเต้นที่เขานำมาสู่สโมสรในปีแรกที่คุมทีม เขาทำให้บาร์เซโลนากลายเป็นทีมที่น่าเกรงขามอีกครั้งในยุโรป ฮานซี่ฟลิคกำลังสร้างประวัติศาสตร์ให้กับสโมสรบาร์เซโลนา และเราแน่ใจว่าเขาจะทำแบบนั้นต่อไปในฤดูกาลต่อๆไป ขอบคุณภาพจาก Facebook เอฟ ซี บาร์เซโลนา
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN.